ราชิตเหมรัตน์นะครับในฐานะ รุ่น ยี่สิบห้า นะครับพอดีเดินมาแถวนี้น้องๆก็เลยจับผมถ่าย บอกว่าซีดีนี้ เนื่องในโอกาสอำลาพี่เลี้ยง ผมก็เลยไม่รู้ว่ารุ่น ยี่สิบหก เนี่ยจำผมได้หรือเปล่านะฮะ ก็ ถ้าพูดถึงณโอกาสนี้มันเป็นความยินดีนะฮะที่เราได้รู้ว่ารุ่น ยี่สิบหก อีกรุ่นหนึ่งที่กำลังจะผ่านพ้นหน้าที่อันมีเกียรติอันนี้ไป แล้วผมยืนยันได้ว่าจากที่ผมได้เห็นได้สัมผัสมาตลอดเวลา ผมเชื่อว่าและเห็นได้ว่ารุ่น ยี่สิบหก ทำได้ดีครับทำได้ดีแล้วก็คงจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับรุ่นรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อไป
สวัสดีค่ะ พี่จันจำได้ไหมคะ แป๊บเดียว จากวันนั้นที่เราประถมนิเทศเรามาเจอกัน เหมือนหายใจแค่คำว่าพุทโธนั่นเองเวลาหมดแล้วนะคะ ก็ฝากถึงน้องๆนะคะ ช่วยกันสานต่อกิจกรรมงานของหลวงพ่อให้ดีที่สุดละกันนะคะ ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย
อยากจะฝากถึงน้องรุ่น ยี่สิบเจ็ด ทุกๆคนนะคะ อยากจะบอกว่าวันเวลาปีหนึ่งมันผ่านไปเร็วจริงๆ หนึ่งปีที่ผูกพันกับสถาบันพลังจิตานุภาพนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากที่ได้เป็นพี่เลี้ยง พอมาถึงวันนี้วันที่ต้องอำลาจริงๆ ในฐานะพี่เลี้ยงก็อยากจะฝากน้องๆว่า อยากจะให้ดูแลสถาบันพลังจิตานุภาพ ให้สืบทอดต่อไปเรื่อยๆ ตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อนะคะ
สวัสดีครับก็พี่ปูชานนท์นะครับคงจำได้นะครับ นักเรียนครูสมาธิรุ่นที่ ยี่สิบหก นะครับยังไงก็ฝากรุ่นน้องๆรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด สานต่อกิจกรรมของหลวงพ่อนะครับ
พี่เหลียวค่ะอยู่กลุ่มดอกไม้และอาหาร ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะคะที่จบการศึกษาแล้วก็ ขอฝากงานหลวงพ่อไว้ให้น้องๆทำต่อ สำคัญคืออย่าลืมคำปฏิญาณตนห้าข้อนะคะสำคัญมากถึงแม้ว่าเราจะจบแล้วเป็นพี่เลี้ยงคำปฏิญาณตนห้าข้อยังต้องใช้ตลอดไปค่ะถ้าเป็นศิษย์หลวงพ่อ ฝากแค่นี้ค่ะ
นี่คือการผัดหมี่กินกับส้มตำนะครับ โอ้โหทำไมพี่เคียงนี่วันนี้ไปไม่รอดครับหมดแรงกันทุกคน ชันนี่นะมันชันใบเตย ไว้รอบบ่ายครับ
สวัสดีนักศึกษารุ่น ยี่สิบเจ็ด ทุกท่าน ตอนนี้ก็น้องๆ ก็จะได้เป็นพี่เลี้ยงกันอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ พี่ ยี่สิบหก ก็ต้อง bye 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 ไปก่อนนะคะ แต่ว่า bye bye แล้วก็ยังจะมาอีกนะคะ ยังเป็นกำลังใจให้ตลอด ถ้ายังไงก็ฝากให้น้องๆทำงานเพื่อหลวงพ่อให้เต็มที่สุดความสามารถทำให้เต็มร้อยนะคะ สุดกำลังที่เราจะทำได้ เหนื่อยก็พักแต่จริงๆส่วนมากแล้วก็จะไม่เหนื่อยสนุกและมีความสุขที่ได้มาวัดทุกๆวันนะคะ
สวัสดีน้องๆค่ะนี่พี่แว่นจากห้องทะเบียนนะคะ อ่ายังไงก็ ฝากน้องๆช่วยสานต่อสอนต่อโครงการหลวงพ่อนะคะ
การที่เราได้มา เรียนในสถาบันเดียวกันเนี่ย และในที่สุดเนี่ยมันก็ทำให้พวกเราเนี่ย ได้สิ่งต่างๆหลายๆอย่างที่มันเหมือนกัน พี่เลี้ยงกลุ่ม ยี่สิบหก ก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมาจากพี่เลี้ยงกลุ่ม ยี่สิบห้า ในสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่ดีที่งามเหล่านี้เราก็พยายามที่จะบอกเล่า เก้าสิบ ไปยังน้อง ยี่สิบเจ็ด ให้ได้ทราบว่าสิ่งที่ควรจะทำเนี่ยคืออะไร และในที่สุดพวกเราก็พบว่า พวกน้องรุ่น ยี่สิบเจ็ด ต่างก็ มีความขยันขันแข็ง มีความตั้งอกตั้งใจเรียน เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะให้เรียน อยากจะให้รู้ นับว่าเป็นสิ่งที่จะต้องถ่ายทอดกันไปเรื่อยๆ เพราะเป็นสิ่งที่ดีที่งามที่พวกเราทุกๆคนเนี่ยไม่ว่าจะเข้ามาอยู่ในรุ่นไหนรุ่นไหนเนี่ยจะต้องสืบทอดกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้นักศึกษาน้องรุ่น ยี่สิบเจ็ด ได้มีความตั้งอกตั้งใจที่จะทำงานต่อสืบเนื่องจากพวกเราที่เป็นรุ่น ยี่สิบหก ถือว่าเป็นรุ่นพี่ และขอให้น้องๆเนี่ยจงโชคดีในการทำงานทุกๆคน
ในนามของคณะ นักศึกษารุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณคณะพี่เลี้ยง รุ่นที่ ยี่สิบหก ที่ให้ความสะดวกสบายในการเรียนการสอนครูสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรม การถวายการสังฆทาน กิจกรรมกฐิน และกิจกรรมการสวดกฐินข้าพเจ้ารู้สึก อบอุ่นและซาบซึ้งในน้ำใจไมตรีของคณะพี่เลี้ยง ท้ายนี้ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้คณะพี่เลี้ยงรุ่น ยี่สิบหก มีความสุขกายสุขใจเจริญใน การปฏิบัติศีลและธรรมตลอดไปครับ
ก็เรามาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยผมก็อยากจะขอขอบคุณ รุ่นพี่รุ่นที่ ยี่สิบหก มากๆนะครับ ที่ ทำให้พวกเราได้เรียนครูสมาธิรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด มาจนถึงวันนี้ได้ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีรุ่นพี่รุ่นที่ ยี่สิบหก พวกเราไม่มีวันนี้นะครับ ก็ เราไม่ได้แค่มาแล้วได้ความรู้อย่างเดียวนะครับ เรายังได้ กัลยาณมิตรในรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ด้วยกัน แล้วก็ได้ทั้งกัลยาณมิตรในรุ่นที่ ยี่สิบหก และได้พี่ได้เพื่อน ได้ที่ปรึกษา ทางด้าน ความรู้ต่างๆเยอะมากนะครับ ก็นอกเหนือจากนี้ยังมีอะไรต่างๆที่ไม่สามารถบรรยายและอธิบายหมดได้ภายในเวลาอันสั้นแค่นี้นะครับยังไงก็ตามขอบคุณมากๆครับ
ในฐานะตัวแทนกลุ่มสองวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มากล่าวถึงความรู้สึกกับรุ่นพี่ที่ ยี่สิบหก นะคะ ณตรงนี้ก็ต้องขอก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณรุ่นพี่ ยี่สิบหก ทุกท่านในความมีเมตตา แล้วก็ในสิ่งดีๆทุกอย่างที่คุณพี่ที่พี่ทุกๆคนได้มอบให้กับน้องรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วตรงนี้ทางน้องๆรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ก็สัญญากับรุ่นพี่ไปเหมือนกันว่าเราจะนำสิ่งดีๆตรงนี้ส่งต่อให้กับน้องรุ่นที่ ยี่สิบแปด เช่นเดียวกันค่ะ
ผมรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเดียวกับพี่ โดยมีพระอาจารย์หลวงพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว ผม รู้สึกได้ด้วยใจว่าพวกพี่ๆได้ทุ่มเทกายและใจทำงานของพระอาจารย์หลวงพ่ออย่างสุดความสามารถ ผมอยากให้สิ่งเหล่านี้ติดตามตัวพี่ไป ทุกแห่งทุกหนทุกที่ทุกสถาน ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีๆ มีความเจริญมีธรรมะประจำใจ
ในโอกาสที่จะอำลารุ่นพี่รุ่นที่ ยี่สิบหก นี้ก็ อยากจะ พูดถึงความรู้สึกนะครับ รู้สึกขอบคุณและก็ซาบซึ้งที่ดูแลเรามาตลอดตั้งแต่เริ่มสมัคร จนตลอดระยะเวลาเรียนในทุกๆเรื่องนะครับ รู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกประทับใจ ขอบคุณสำหรับ การดูแลพวกเราเป็นอย่างดีขอบคุณมากครับ
บอกความในใจนะครับว่าดีใจมากที่ได้มาเรียนครูสมาธิ และพี่ๆรุ่นยี่สิบหกทุกๆคนก็ดีต่อน้องยี่สิบเจ็ดอย่างมากทำให้น้องๆรุ่นยี่สิบเจ็ด เข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อสอนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ มีความสะดวกในการเรียน ก็ผมคิดว่าจะพยายาม ทำให้ดีที่สุดในการเป็นพี่เลี้ยง ใน ของรุ่นยี่สิบแปดให้ดีที่สุดครับ
สวัสดีค่ะ พี่เลี้ยงรุ่น ยี่สิบหก ทุกท่านนะคะ ด้วยรักความปรารถนาดีจากรุ่นน้องรุ่น ยี่สิบเจ็ด ขอขอบคุณพี่เลี้ยงรุ่น ยี่สิบหก นะคะ ที่มีท่านมีความปรารถนาดี มีความให้กำลังใจให้แรงทั้งทุ่มทั้งแรงกายแรงใจให้กับพวกเรารุ่น ยี่สิบหก นะคะ สิ่งใดที่พี่มีความปรารถนาดี ช่วย สารงานของหลวงพ่อนี่พวกเรารุ่น ยี่สิบเจ็ด ทุกท่านนะคะ ก็จะ สารงานต่อให้พวกพี่ พี่ไม่ต้องห่วงกังวลนะคะ เราจะดูแลแล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะพี่คะ
ยกมือบอกไปมาบอกอำลา เรา จำใจต้องลาจากกัน โบกมือไปมาจำใจลากัน ใจ ผูกพันยึดมั่นในสัญญา หากโลกนี้ยังมีลมสลายเรายังไม่ตายจากกันขอสัญญา เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ก่อนจากลา เรามีสัญญาผูกพัน แม้วันเดือนปี จะผ่านพ้นไป จะนานแค่ไหนขอให้สัญญา เราจากกันไป ใจยังห่วงหา บอกคำอำลาด้วยสัญญาใจ โบกมือลาไปสร้างสรรค์ความดี หากมีเวลา คงได้มาพบกัน หากอาทิตย์ยังอยู่คู่จันทร์ เราขอยึดมั่น ในคำสัญญา แม้วันเดือนปี จะผ่านพ้นไป จะนานแค่ไหนขอให้สัญญา เราจากกันไป ใจยังห่วงหา บอกคำอำลาด้วยสัญญาใจ โบกมือลาไปสร้างสรรค์ความดี หากมีเวลา คงได้มาพบกัน หากอาทิตย์ยังอยู่คู่จันทร์ เราขอยึดมั่น ในคำสัญญา เราจากกันไป ใจยังห่วงหา บอกคำอำลาด้วยสัญญาใจ